ไม่ใช่ดังแล้วหยิ่งแต่เป็นการ save
ค่ะ
อ่าเพราะว่าล่าสุดหลังๆเนี่ยเราเห็นว่ามีหลายๆคนหรือว่าหลายๆอ่าเพจอย่างเงี้ยเอารูปน้องอุ๋งอิ๋งไปใช้
ค่ะ
อย่างล่าสุดก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าเอาไปโฆษณาในการขายเสื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทำเสื้อแล้วล่าสุดนะครับผม
ค่ะ
ทางพี่แองจี้เนาะพี่แองจี้ก็คือช่างแต่งหน้าประจำตัวของน้องนี่แหละก็ได้มาโพสต์สอบถามในกลุ่มบ้านฮักเลยว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้แอบอ้างหรือว่าแค่แต่งเรื่องมาเพื่อให้ทัวร์ลงน้อง
ค่ะ
อ่าพี่แองจี้นะครับได้โพสต์บอกว่าเหมือนได้แคปแคปเหมือนช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่ได้โพสต์เหมือนประมาณว่าเชิญชวนให้ทำบุญนี่แหละอ่ะพี่แองจี้โพสต์บอกว่าสอบถามทางทีมงานรถตู้ก่อนนะครับแอบอ้างหรือเรื่องแค่แต่งขึ้นมาให้ทัวร์ลงน้องจะอะไรก็สอบถามต้นสังกัดก่อนนะครับ
ค่ะ เชิญชวนค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วในทางที่พี่แองจี้แคปมาเนี่ยเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งอ่าจากคุณครูเนาะก็บอกว่าผมขอฝากข่าวกับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แชร์ไปยังอุ๋งอิงในฐานะศิษย์เก่า
ค่ะ
ว่าวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ทางโรงเรียนจะจัดทำผ้าป่าเพื่อหารายได้ซื้อรถรับส่งนักเรียน
ค่ะ
บริจาคได้ที่บัญชีกองทุนเพื่อพัฒนาโรงเรียนจุดๆนี้นะอ่า
ค่ะ
เพราะวันนั้นน้องทำการแสดงอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมาก
ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอ
ก็ก็ได้ใช้รูปนี้เนาะเป็นรูปอุ๋งอิง
ค่ะ อ่า ต้องขอพูดถึงก่อนเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิงแล้วเรียกได้ว่าโด่งดังมาชั่วข้ามคืนและนะตอนนี้กระแสน้องอุ๋งอิงก็ยังคงเป็นโด่งดังอยู่นะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักต่างๆนะคะ
อืม
ที่คอยมาสนับสนุนแล้วก็ support น้องอุ๋งอิงไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรหรือช่องทางใดๆ
อืม
นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับมิจฉาชีพด้วยเช่นกัน
อือหือ
แล้วก็เมื่อเห็นทางด้านพี่แองจี้เนาะได้เห็นโพสต์นี้ปั๊บได้เห็นโพสต์เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงปั๊บก็เลยมาชี้แจงเป็นห่วงก่อน
เป็นห่วงก่อนเป็นห่วงก่อนแต่เราไม่ได้หมายถึงว่าโพสต์ตรงนี้ที่คุณครูโพสต์เป็นมิจฉาชีพนะครับอันนี้เราไม่ได้หมายถึงนะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราเพื่อออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรณีตัวอย่าง
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเป็นการ save ทุกทางค่ะ
ว่าต่อไปนี้อ่าต่อไปนี้นะครับผมจะเอารูปอุ๋งอิงไปโพสต์เพื่ออย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการไปโพสต์ขายของหรือทำอะไรอย่างนี้ก็ช่างเถอะก็ต้องผ่านต้นสังกัดก่อนขออนุญาตเขาก่อนถ้าเขาอนุญาตอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็สามารถใช้ได้นะครับผมอ่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เพราะน้องก็มีสัญญากับทางต้นสังกัดเนาะแล้วก็แฟนคลับ
อืมใช่
เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงเองก็คือเยอะมากๆแล้วก็เมื่อได้มีโอกาสที่จะได้
ครับ
support กิจกรรมของน้องอุ๋งอิงเนี่ยแฟนคลับก็ร่วมที่จะเต็มใจอยู่แล้วแล้วก็
อืม ครับผม
ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทางด้านน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็ได้ออกมา save save ตัวเองแล้วก็ save ต้นสังกัดแล้วก็ save แฟนคลับเหมือนกัน
ครับ
เนาะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดนะครับพอได้มีประเด็นนี้พูดถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากทางคุณครูก็ได้ออกมา
ค่ะ ค่ะ
เคลื่อนไหวแล้ว
ค่ะ
ลบโพสต์แล้วก็ขอโทษด้วยอ่ะสสีอ่านให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะก็ ค่ะแล้วทางด้านคุณครูนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงค่ะเกี่ยวกับโพสต์นี้ที่ถูกพูดถึงเป็นเป็นอย่างมากค่ะคุณครูก็บอกว่าขออภัยขอโทษพ่อพ่อแม่แม่
ครับ อืม
เอฟ ซี ด้วยครับถ้าการสื่อสารของผมทำให้เข้าใจผิดผมไม่มีเจตนาที่ไม่ดีเลย
ครับ
ผมเลยขอลบโพสต์นี้เมื่อวานแล้วครับขอลบโพสต์เมื่อวานค่ะ
อืมอือฮึ อืม
ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์ค่ะบอกว่า
ครับ
คือครูต้องเอ่อสำหรับคุณครูเนี่ยเข้าใจเจตนาของคุณครูค่ะแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คุณครูอยากจะสื่อ
ครับ อ่า ครับ
แต่บางท่านบางคนก็แอบสงสัยว่าอ่ะน้องอิงได้รับรู้เรื่องนี้หรือเปล่าต้นสังกัดได้รับรู้หรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูก็ได้ออกมาลบโพสต์นี้แล้วค่ะ
อือฮึ ครับ ครับผม แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า
ค่ะ
เข้าใจนะครับว่าทางโรงเรียนมีจุดประสงค์ดี
ค่ะ
อ่า ถึงน้องจะเป็นศิษย์เก่า
ค่ะ
มีชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียน
ค่ะ
ผมว่าควรมาคุยกับทางต้นสังกัดก่อน
ค่ะ
ว่าผ่านการไตร่ตรองจากต้นสังกัดหรือทางครอบครัวแม่หน่อย
ค่ะ
อ่า เขาจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เองอ่า
ค่ะ
เอฟ ซี เขาจะสนับสนุนเต็มที่แน่นอน อันนี้ก็คือเข้าใจจุดประสงค์ของทางโรงเรียนแล้วก็ทางคุณครูที่ได้ทำที่ได้มีการเชิญชวนให้ไปทำบุญตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณครูเนี่ยคุยกับทางแม่หน่อยพ่อเอกหรือทางต้นสังกัดก่อน หรือถ้าคุยกับน้องอุ๋งอิงก่อน
ค่ะ
อันนี้จะเป็นการดีมากกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิงเองเนี่ยจะช่วยโปรโมทด้วยซ้ำใช่ไหม แล้วทาง เอฟซี
ใช่ค่ะ
ก็จะมาช่วยสนับสนุนอยู่แล้วทำบุญร่วมอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็คือเนี่ยเข้าใจเจตนาของคุณครูแต่อยากให้คุณครูเนี่ยได้ปรึกษากับทางน้องอุ๋งอิงกับทางพ่อแม่อุ๋งอิงก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับต้นสังกัดก่อนเนาะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นห่วงแหละ ความเป็นห่วงจาก เอฟ ซีแฟนคลับนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะเนื่องด้วยว่าก่อนหน้านี้มีคนเอารูปอุ๋งอิงไปใช้ในกรณีแบบว่าหลายๆอย่างเยอะไง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เอฟซี แฟนคลับก็เป็นห่วงกันเข้ามา แล้วอืม
ค่ะ
อ่ะ อ่านข้อความเออ คอมเมนต์อีกหน่อยซิมีอีกไหม
ค่ะแล้วก็ทางด้านช่อง YouTube นะคะก็ได้มีคอมเมนต์บอกว่าขอถามหน่อยครับ
อืม
ช่องน้องเอื้องลูกสาวครูณภาพรไม่ทำต่อแล้วเหรอครับจาก เอฟซี
อืม
ครับผมอ่านี้ก็คือเป็นเหมือนกับรู้แล้วล่ะว่าอยู่โรงเรียนที่คุณครูณภาพรอยู่นะคะสำหรับคุณครูท่านนี้แล้วก็บอกว่าตอบเอ่อทางด้านคุณครูก็ตอบมาบอกว่าพอดีท่านไม่ค่อยสบายอาการยังไม่ค่อยดีเลยยังเอ่อเลยยังไม่ให้อ๋อขออภัยค่ะเลยยังไม่ได้ทำคลิป
อ๋อ อือฮึ ครับผม อื
ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับคุณครูนะคะก็ได้เป็นคุณครูในโรงเรียนที่น้องอิงเคยได้ศึกษาอยู่แล้วก็ได้เชิญชวนแฟนคลับ
ม อ่า
เอฟ ซี นี่แหละแต่เพียงแต่ว่าด้วยการสื่อสารเอ่ยแล้วก็ด้วยความที่นะตอนนี้น้องอุ๋งอิงก็คือเป็นบุคคลที่ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสไม่ว่าจะช่องทางไหนก็อยากจะได้น้องอุ๋งอิงนั้นไปเป็นพรีเซนเตอร์เอ่ยเป็นเขาเรียกว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
brand ambassador เนาะก็ไลฟ์สดอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องการตัวน้องอุ๋งอิงเป็นอย่างมากและการที่จะโพสต์อะไรเงี้ยก็ต้องแจ้งทางต้นสังกัดด้วยเพราะน้องอุ๋งอิงเองนั้นก็มีการเซ็นสัญญากับทางต้นสังกัดค่ะ
อืม ครับผม อ่ะคอมเมนต์ตอบมาก็บอกว่า
ค่ะ
ต่อให้น้องเป็นศิษย์เก่า
ค่ะ
ถ้าอยากให้น้องไปก็ต้องติดต่อต้นสังกัด
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าน้องดังแล้วยิงนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของระบบไปไหนมาไหนโดยพลการไม่ได้ ต้องขออนุญาตก่อน
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เข้าใจคอมเมนต์นี้เนาะนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราที่ได้ขึ้นตอนต้นต้นคลิปอะว่าไม่ได้ดังแล้วหยิ่งก็คือมาจากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่มาคอมเมนต์เนี่ยแก้ให้น้องนี่แหละบอกว่า
ค่ะ
ต่อให้น้องเป็นศิษย์เก่า
ค่ะ
ก็อยากให้ทางคนที่โพสต์เนี่ยติดต่อต้นสังกัดก่อน
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าน้องดังแล้วหยิ่งนะอืมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของระบบไง
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมล่ะจะไปไหนมาไหนหรือจะทำอะไรก็ต้องติดต่อ
ค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าประสานงานกับทางต้นสังกัดก่อนขออนุญาตก่อนละกันเหมือนบอกกล่าวไว้ก่อนละกันเนาะอ่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเป็นครูที่ดูแลน้องมาก่อน
ค่ะ
ด้วยคำว่าครูควรรู้ว่าอะไร อ่าอ่าโอเคเนาะ <laughs> ก่อนที่จะมาโพสต์อะไรอย่างนี้
ค่ะ คะ
อ่าโอ่เค ก็บอกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ต้องปรึกษาพ่อโจก่อนไหมเรื่องแบบนี้ ถ้าทัวร์ลงลูกสาวอีกพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
เอฟ ซี ไม่ยอมนะคะ
ค่ะ
อืมอ่ะโอเคเนาะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับ ก็ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากให้คุณครูเนี่ยประสานงานไปทางพ่อเอกแม่หน่อยหรือว่าอุ๋งอิงก่อน
ค่ะ
แล้วก็ให้ปรึกษากับทางต้นสังกัดก่อนว่าทำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าทำได้จริง ๆ เชื่อว่าทางพ่อเอกแม่หน่อยอุ๋งอิงเนี่ยจะสนับสนุนเต็มที่แน่นอนจะเอามาโปรโมทช่วยแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่า
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิงเองที่มีเยอะมากเนี่ยแต่ตอนนี้จะช่วยกันทำบุญด้วยแน่นอนอ่ะเราอยากจะให้ทำให้ถูกถูกต้องตามระบบของเขาก่อนแล้วกันครับอ่ะเข้าใจเจตนารมณ์ของคุณครูแล้วคุณครูก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวขอโทษแล้วเนาะอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมแต่ว่าก็เป็นตัวอย่างแล้วกันครับว่าต่อไปนี้อ่าเราก็ต้องระมัดระวังในการที่จะใช้รูปของศิลปินที่กำลังเป็นบุคคลสาธารณะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ขอโทษ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เขามีต้นสังกัดอืมแล้วแต่ว่าแอบเป็นห่วงอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เฟซปลอมกำลังระบาด คนเอารูปอุ๋งอิงเนี่ยไปใช้สร้างเฟซเอยอะไรเอยมันเยอะแยะไงสาวสี
อืม ค่ะ
เอฟซี
ใช่ค่ะ
แฟนคลับเลยเป็นห่วงตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าคุณครูนะครับ
ค่ะ
คุณครูอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการจริง
ค่ะ
ๆอาจจะแบบเขาเรียกว่าทำโพสต์ไปไม่ได้มีเจตนาแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ทำให้คนเข้าใจผิด
ค่ะ
แล้วคุณครูก็ยอมลบโพสต์แล้วก็ไม่น่ามีอะไรเนาะอ่ะโอเคครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็อยากจะออกมา save แล้วก็ป้องกันในทุกๆฝ่ายเนาะสำหรับทางด้านศิลปินเองก็ต้อง
อืม ครับ
save ศิลปินแล้วก็ต้นสังกัดแล้วก็ save แฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยกลัวจะหลงโอนโอนไปผิดหรือว่าอาจจะไม่ใช่ช่องคุณครูเนาะอาจจะเป็นช่องทางอื่นๆที่แอบอ้างหรือว่าใช้รูปของน้องอย่างเช่นเพจปลอมเฟซปลอมที่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าใช่ คือ อ่า อือหือ ใช
ยอดผู้ติด่ตามก็ต้องบอกเลยว่าเปิดใหม่ๆแต่เป็นหมื่นนะหลักหมื่นนะสำหรับ
อืม อือหืออือหือ ใช่ครับ
การใช้รูปน้องอุ๋งอิงแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นั้นติดตามแน่นอนค่ะ
อืม อือฮึ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าแบบนี้ก็ต้องขอต้นสังกัดก่อนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เผื่ออนาคตอีก
ใช่ค่ะ
อนาคตเผื่อเอาพอว่าเห็นคุณครูทำแบบนี้ได้
ค่ะ
อ่ะบางคนเอารูปไปใช้แล้วก็ไปเชิญชวนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะใครก็ทำได้หรออ่าอย่างนี้ไงสาวสีอ่ะโอเคเนาะก็ฝากไว้แล้วกันครับผมฝากไปไว้เป็นข้อคิดแล้วกันในวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าน้องดังแล้วหยิ่งหรอกเพียงแต่ว่าการจะใช้รูปน้องในการโฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์อะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้นะครับในตอนนี้ก็ควรที่จะขออนุญาตจาก
ต้นสังกัดเนาะค่ะ
ต้นสังกัดก่อนหรือว่าปรึกษาพ่อเอกกับแม่หน่อยก่อนก็ได้นะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ